ใน Hard Mode เนี่ย มันมีบอสอยู่ สาม ตัวครับผม เป็นบอสเหล็ก ที่น่าจะทำให้หลายๆคนที่เป็นมือใหม่ ร้องไห้มานักต่อนักแล้ว และก็โอเคผมไม่ได้จะมาพาฆ่าทั้ง สาม ตัว แต่ผมมี trick และก็วิธีการ cheese บอสตัวหนึ่งครับผม มันคือ The Destroyer และห้องนี้แหละครับ จะช่วยมันถุยช่วยทุกคนฆ่ามันครับผม อื่นผมอยากมาระบายนิดหนึ่งคือตอน หนึ่งจุดสี่ อ่ะ คือเราสามารถทำเป็นห้องสี่เหลี่ยมโง่ๆบนอากาศ เพราะว่าไอ้ลูกน้องมันของ The Destroyer นะครับผมมันไม่บินทะลุบล็อก แต่ หนึ่งจุดสี่จุดสี่ มันแก้เว้ย โอ้เซ็ง แล้วผมก็ไปออกแบบมาแล้วครับผม นี่น่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดที่ผมจะทำได้แล้วขอบคุณครับ ในการที่จะทำห้องนี้นะครับผมทุกคนต้องเตรียม หนึ่ง บล็อกอะไรก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่ทุกท่านนะครับ ลองนับดูผมใช้เท่าไหร่ผมเอ่อผมมาอัดคลิปนี้ผมก็ไม่ได้นับเหมือนกันขอโทษด้วย แล้วก็ background นะครับผม แล้วก็เก้าอี้ และก็โต๊ะ craft นะครับผมเราต้องเชิญคุณพยาบาลมาอยู่กับเราในตอนสู้บอสครับผม ลูกปั้นแมว หนึ่ง อันช่วยเพิ่ม ห้า Defense Ammo Box นะครับผมช่วยลดการใช้กระสุนของเราครับผม Bewitching Table ช่วยในการเพิ่ม หนึ่ง Summon ให้กับเรา ช่วยเพิ่ม Max Minion นั่นแหละครับผม Heart Lantern ช่วยเพิ่มความเร็วในการ Regeneration Glacio กับดักภูเขาไฟ ถังน้ำผึ้งก็ช่วยในการเพิ่ม Regen เหมือนกัน ที่เดินไฟ หนึ่ง อันก็ใช้วางสายไฟ และแน่นอนครับผมเราต้องใช้สายไฟ ต่อไปคือตัวจับเวลา สาม วินาที แล้วก็ Venom Dirt Trap นะครับผม หาได้จากการเอา Dirt Trap ธรรมดามา craft กับ Spider Fang หรือเขี้ยวแมงมุมนะครับผมที่โต๊ะ craft และสุดท้ายคือแคมป์ไฟนะครับผมเอาสีไหนก็ได้นะครับที่ทุกคนถูกใจ โอ้ผมลืมพูดไปเลยอีกหนึ่งไอเทมที่สำคัญคือ Ice Rod นะครับผมมันช่วยในการวางบล็อกบนอากาศได้นะครับ ไม่งั้นเราก็สร้างไม่ได้อะเนาะใครอยากจะต่อบล็อกขึ้นมาสูงๆไหมล่ะ โอเค ขั้นตอนการสร้างนะครับผมคือให้ทุกคนนับบล็อกตรงฐานคือ หก ถุย สิบสอง บล็อกนะครับผมและวางขึ้น ห้า บล็อกตามลำดับ แล้วก็วางค้างคาอีก สิบสอง บล็อก ให้เหลือช่องว่างด้านนอกเพื่อวาง Venom Trap นะครับผม ไปคือวางโต๊ะ craft ไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับผมของห้องเรา แล้วก็วาง background ให้ทั่วห้องนะครับ และก็ใช้ถังน้ำผึ้งนะครับผมเททั้งหมด เจ็ด ถัง มันจะเต็มทั้งหมด หนึ่ง บล็อกพอดีทำให้เราได้รับ buff ในการ regeneration เรื่อยๆ วางเก้าอี้ครับผมก็อย่างที่รู้เราต้องพาคุณพยาบาลมาอยู่กับเรา แล้วก็วาง Heart Lantern ครับผมก็ช่วยในการ regen แล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับห้องเรา มาคือวางเจ้าของ buff ทั้ง สี่ อันแหละครับผมบนอันนี้แล้วก็เชิญคุณพยาบาลมาอยู่ในห้องนี้นะครับผม ขั้นตอนเกือบสุดท้ายคือวาง Dirt Trap แล้วก็เจ้า Glacier ให้เป็นหน้าตาประมาณนี้ เผื่อหลายๆคนไม่รู้นะครับ Glacier มันวาง แบบบนเพดานได้ แล้วก็ต่อสายไฟให้กับมัน วางสวิตช์เท่าที่คุณจะถนัดครับผมวางสถุย วางสวิตช์ที่ที่คุณน่าจะกดถนัดครับครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับผมกับห้องสังหาร Destroyer ผมลืมบอกครับผมในการที่จะทำห้องแบบนี้คุณต้องหาทำเลนิดหนึ่งนะครับ ให้มันสูงกว่าพื้นโลกปกติก็ ใน minimap ทุกคนก็จะต้องไม่เห็นพื้นประมาณนั้นครับผม มาถึงส่วนอาวุธและ Accessory นะครับผมผมบอกเลยว่า Accessory บางอันก็เอาเข้ามาตั้งแต่ Pre Hard Mode เลยครับ ส่วนของชุดเกราะและ Accessory ผมจะใส่เป็นชุดไทเทเนียมที่หมวกเป็นของสาย Range แล้วก็ของตามนี้เลยครับ ผมขี้เกียจอ่านชื่อขอบคุณครับ อาวุธมีอยู่ สาม อย่างนะครับผมคือ หนึ่ง Storm Bow ส่วนลูกธนูเราจะใช้เป็น Holy Arrow นะครับผม craft จากเขายูนิคอร์นผงพิกซี่ แล้วก็ Arrow ธรรมดา สองร้อย อันนะครับผม ต่อมาคือคาถา summon ของ Spider นะครับผมทั้ง สอง อันเลยมาช่วยในการทำ damage เล็กน้อยนะครับผมเล็กน้อยจริงๆ ผมจะสู้บอสให้ทุกท่านดูนะครับ เห็นได้ว่าผมปิด God Mode และ Difficulty อยู่ที่ Master เลยนะครับผมและเราจะไม่กินยาช่วยอีก เพราะว่าผมคิดว่ามันก็เยอะแล้วนะ ก็ถ้าพร้อมแล้วเรียกบอสได้เลยครับผม ก็วิธีง่ายๆนะครับผมก็ให้ลาก ตัว หัวยิงของเราไป ผมไม่รู้ หัวยิงอะเออ <laughs> แล้วก็ลากไปซ้ายขวานะครับผมถ้ามันมี minion ของเจ้าบอสมัน ไอตัวนี่แหละเป็นตัวปัญหานะครับผมก็ลากไปมาถ้ามันขึ้นมาเยอะเกิน และถ้าเลือดคุณเหลือน้อยจริงๆ ให้รีบกดฮิวจากพยาบาลนะครับผม